สวัสดีครับ พาท่านผู้ชมเข้าสู่ ช่องมานพ Channel นะครับ หลังจาก เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ พามาชม ระบบการอัดฟางนะครับ ตัวนี้ แมสซี่ 124นะครับ ตัวลากน่าจะ คูโบต้า36มาดู ตัวนานี้น่าจะ ใหญ่พอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ครับแปลงนาตัวนี้ กำลังดีครับ36ดึง124เร็วเหมือนกันครับตามไม่ทัน ช่วงนี้น่าจะ มีแต่ รถอัดฟางครับ ไปไหน หลังจาก เก็บเกี่ยวเสร็จ นะครับ บรรยากาศลมเย็นสบายครับพี่น้อง โซนฝั่งนี้น่าจะก้อนละ13 บาทครับ ไม่แพงเท่าไหร่ครับ ปีนี้ไม่ค่อยมีฟางครับปีนี้ กข15ก็ไม่ค่อยได้ครับเนื่องจาก เกี่ยวข้าวเสร็จฝนก็ตกมาอย่างแรงเลยครับ ฟางเยอะครับ ตามไม่ทันครับพี่น้อง ใครมีเยอะก็ สามารถกักตุน ไว้ได้นะครับปีนี้ ฟางน่าจะแพง เพราะบางพื้นที่เจอแต่ฝนครับ น่าจะแน่นพอดีนะครับ กำลังเช็คความแน่นอยู่ ก็ น่าจะสมดุลกันครับ36กับ124ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ วันหนึ่งถ้าไม่มีปัญหาติดขัดอะไรก็ พันต้นๆครับพันก้อนต้นๆ เงิน ต้องปรับเรื่อยๆครับ ความแน่น ความเบี้ยวความตรงนะครับ ยิ่งร้อนก็ต้องหันให้แน่นครับ ก็ ไม่ค่อยกินเชื้อเพลิงเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้ ตัวนี้นะครับ วันนี้พามา ตามดูนะครับ ตัวอัดฟาง ให้ พี่น้อง ได้รับชมนะครับ ถือว่าขับรถชมวิวตามทุ่งนานะครับ <laughs> อารมณ์ก็เย็นสบายดีเหมือนกันนะครับ ฝนฟ้าอากาศน่าจะไม่ไหม้แล้วครับ เข้าฤดูหนาว ปกติโซนแถว สุรินทร์นะครับสุรินทร์ น่าจะมีแต่ ระบบแบบนี้ครับแบบลาก ดูระบบครับ การทำงาน ถ้าไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็ได้เยอะเหมือนกันครับ โอ้ฝุ่นครับพี่น้อง ฝุ่นครับ อาจจะภาพไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ <coughs> ฝุ่น ก้อนก็ ไม่เล็กครับก้อนก็ไม่เล็กนะครับ กำลังยกพอดีเลยครับพี่น้อง วันนี้15 ไร่นะครับเจ้าหนึ่ง มีร้อนบ้างมีลมบ้างครับ หลังจาก เปลี่ยนโซ่ตัดโซ่ใหม่นะครับ เรามาเทสระบบ ก็ถือว่าผ่านโอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องฝากกด ไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ